เรื่องต่อไปก็คือการ จัดทำและก็ดำเนินโครงการทุนช่างเทคนิคดำเนินการอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีเนี่ยเป็นเหล่านี้
ในการแถลงผลการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ
เพิ่งจัด การ
ในรอบ หก เดือนวันนี้
ดำเนินการที่เป็น
พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ทางสายวิชาชีพเรายังมีความขาดแคลนจำนวนมาก
กล่าวว่า
ครูที่อนาคตเนี่ยเราจะมีระบบ
ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
รถไฟทางคู่ เราจะมีระบบการบริหารจัดการน้ำที่เป็น backdrop เนี่ยก็เป็นหน้าที่ทาง
ได้เร่งแก้ไขปัญหาการศึกษา
ของกระทรวงศึกษาธิการที่จะใหญ่เหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีคน
ที่สะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานโดยได้ทำควบคู่กับการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบการศึกษาไทยในระยะยาว
ตรงกับความต้องการ ไม่ต้องนะครับวัดที่ตัวนักเรียนเขาไม่ได้ไปวัดที่ตัวคืออะไรก็คือสายสามัญ
สำหรับผลงานที่ผ่านมาของกระทรวงศึกษาธิการ
การเรียนสายสามัญควบ
สามารถแบ่งได้เป็น หก กลุ่ม ได้แก่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ ตั้งเป้าแก้ปัญหาเด็กนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้กว่า สองหมื่น คน ให้หมดไปในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษา เพิ่มการเรียนรู้ นำวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและค่านิยม สิบสอง ประการ บรรจุในหลักสูตร ปรับการเรียนการสอนให้ยืดหยุ่นมากขึ้น ลดการทดสอบโอเน็ตจาก แปด กลุ่มสาระวิชาเหลือ ห้า กลุ่มสาระวิชา ลดตัวชี้วัดตามหลักสูตร ให้มีความยืดหยุ่นเหมาะสมกับนักเรียน ปรับลดกิจกรรมนอกห้องเรียนที่ไม่จำเป็นการปฏิรูปการเรียนรู้สู่ผู้เรียน นำร่องโครงการกระจายอำนาจ การบริหารจัดการศึกษาจากส่วนกลางไปสู่พื้นที่การศึกษา ยี่สิบ เขต สามร้อย โรงเรียนทั่วประเทศ
ทั้งนี้เนี่ยเราก็จัดให้มีการทำ Reform Lab แล้วก็ Coaching Lab นะครับเพื่อ พัฒนาผู้บริหารในเขตพื้นที่การศึกษานะครับผู้บริหารโรงเรียนและก็ครู ซึ่งก็จะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่ามันจะเป็นการแนวทางหรือการปฏิรูปที่ค่อนข้างจะตรง ไปสู่ห้องเรียนเนี่ยเป็นหลัก
พร้อมกันนี้ยังให้ความสำคัญกับการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โดยการพัฒนาโครงการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง
หนึ่งวรรคจะมีกี่คำคะ
นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงกระบวนการแต่งตั้งโยกย้ายปรับเลื่อนวิทยาฐานะครู
แปดคำนะคะ สองกับวรรคสาม
และกำลังดำเนินการนำโครงการครุทายาทกลับมาใช้ใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครูในระยะยาวพร้อมผลิตพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษาให้มีคุณภาพ
วรรคนี้กับวรรคนี้ ต้อง เราจะเหมือนกับวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองเราจะสนสัมผัส
รองรับการพัฒนาประเทศ และการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จัดทำหลักสูตรการศึกษาแบบทวิศึกษา โดยจัดหลักสูตรสายสามัญควบคู่กับสายอาชีพในระดับมัธยมศึกษา
เราต้องพัฒนาโปรแกรมทุกปีครับ
ซึ่งเมื่อจบการศึกษาแล้วจะได้คุณวุฒิทั้งสองสาย
อย่างไรก็ตามการดำเนินงานทั้งหมดของทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีเป้าหมายสำคัญที่สุดก็เพื่อ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งหมายถึงการพัฒนาคุณภาพของของลูกหลานเยาวชนของเราเนี่ยให้เป็นพลเมืองที่มีความรู้มีกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะครับเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งให้การดำเนินการชีวิตและมีคุณธรรมมีจริยธรรม
สำหรับการปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับการดำเนินการที่ประสานสอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติสภานิติบัญญัติแห่งชาติและซุปเปอร์บอร์ดด้านการศึกษาที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นและเป็นประธานกรรมการเอง ที่ผ่านมามีความก้าวหน้าในการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องมุ่งพัฒนาและจัดการศึกษาในรูปแบบการเรียนรู้ตลอดช่วงชีวิตที่มีความสำคัญอย่างมากในอนาคต